ครับผมนายนพรัตน์ พลตาครับ วันนี้ผมจะมาต่อวงจร มอเตอร์3เฟสแบบเรียงลำดับแบบ
เวลาเขาจะเปิดหัวคลิป
ออโต้ครับผม
คลิปได้ยัง
คีย์วงจรนะครับ XW shift
มันจะหัว
x 0
ตอบอาจารย์เลย
xe แล้วก็ลากไปครับ ขีดลากเส้นหลังจากนั้นก็ x 1
เรียงมาเลย
ใส่เป็น
รอพีเอฟซี
rw shift
รอพีเอฟซี
x 1 xe
วงจรซีพี่
ก็ rw shift x
วงจรซี ขี้กับจัดง่าย
4 ee
เนี่ยเป็นขยมปะ
แล้วก็ rw
สามสี่
shift x
วงจรซี
5 ee นั่นกด
ตอน
r
นั่นจำได้ปะ
shift y 2 3 xe เรียบร้อยครับ แล้วก็
ซี
ใส่เป็น
ต้องถาม
xw shift
จำได้ปะวงจรซี
y
ปีจำนี่1 2 3นะ
2 3 e หลังจากนั้นก็ลากเส้นลงมาครับ
เอาแล้วเขาหมดนี่เอาเข้าไหนเนาะ เขาหมดนี่จงเอาจุดไปสู่
ครับ ต่อไปก็ต่อเส้น
เอาไฟไม่ต้องเข้า
นี่วงจรยังไง สาม
ต่อเส้นลากลงมาครับ ตรง
สอง
นะครับ แล้วก็ลาก
เออคืออย่างว่า
หลังจากนั้นก็กด
ที่อะไรมันก็ต้องเข้านี่ก่อนดิ
ใส่ timer ครับ
มันก็ต้องหัวรถกันดิ
หัวรถที่อะไร
สามเฟสอยู่
1
จะสอนกับเฟสเดียว
8 e สองรอบ ก็ เป็น
เอา
3 0 0 e
คือเกมอะไรวะ
แล้วก็
มาพร้อม
shift
พร้อมลั่น
t
โอนแล้วพร้อมลั่น
0 e
โอนมาดิก็กู้
แล้วครับ แล้วก็ใส่เป็น
แล้วหมูหูเขาบอกเคยเล่น
โอนแล้วพร้อมลั่น
เล่นตอนดีอยู่ในห้องจาน
ของญี่ปุ่นเนาะ
แรกใช่กันไม่ใช่ในติ๊กให้เล่นอเมริกาเบอร์มาสอนทำหัวเลย
xw shift
มันต้องหาเลยปิดแบบนี้ในจองเนี่ย ในแถวอย่าง
มันเป็นระเบิดยาว
y 2 3แล้วก็ exe ครับผม
ยูทูบอ่ะ
แล้วก็ ใส่เป็น
เปิดแล้วก็ไม่ไงจริง เออแต่เราเออเออ เออเช็คสวิตช์ได้
xw ครับผม
เราก่อน
shift
U1 V1 U1
t หลังจากนั้นก็ 0 e เรียบร้อยครับผม หลังจากนั้น
V1
ก็ลากเส้นครับ แล้วก็เป็น rw
ยกที่
shift x 3
สนใจ
ได้
ee แล้วก็ rw
ใช่ไหมฮะ
shift
แล้วก็สไตล์เนาะ
x 4
ปุ๊บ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 
ee แล้วก็ rw shift
ออกฟิวเข้ารีเลย์
x 5
เข้ารีเลย์
ee
อันนี้เขาลืมตั้งแต่เข้าฟิวเข้ารีเลย์นะครับลืมตั้งแต่
แล้วก็ลากเส้น แล้วก็ต่อเป็น r
มันเข้าหัวก็แบบ
shift
ไม่เนาะเข้า
y 2 4
หัวเราเอ็นโอ แม่น O N O
ออยโอเข้า
Y
คือ
2 4
นี่
E
ดีนี่ผมจะต่อทีหลัง
แล้วก็
ก็
ใส่เป็น
เข้าคอย
XW
ขอเอ็กซ์
shift Y
จากฟิวจากนี้ก่อนเนาะ
2 4
พี่มันจะกว้าง
ไปต่อเข้าสี
X E
ตอนเข้าตัวนี้
มันจะมาวิ่งเพราะว่าตอนนี้มันเป็นไฟอ่ะ
แล้วก็ลากเส้นครับ
มันมาละ
เรียบร้อยครับ
เออไป
ต่อไปทำการเซฟนะครับ index 19 e 2 รอบ
โอ้แต่ทีนี้มาแล้ว
แล้วก็ shift
เฮ้ย
โปรแกรมแล้วหลังจากนั้นก็ นี่ครับ DE
ไปปองกลับมาเลยเอ้ยเอ้ย
มา
จำยังไงวะเนี่ย
หลังจากนั้นก็
ได้ต่อตัวนี้ดึงลายม้วนอะไร
shift
แค่นั้น
can เรียบร้อยครับ ต่อไปเรามาต่อวงจรกันเลยนะครับผม ครับ เรามาต่อวงจรกันเลยนะครับ ไปนะครับ 24
อุ้ย
เข้าสวิตช์
ผมนี่
S1 หลังจากนั้นเรา
ผมนี่อยู่ชอบเลย
ก็จำไฟเข้าสวิตช์
กล่องอะไรเนี่ยแต่ยิ่งว่ามันยังหัวก็หัวก็ขึ้น
S2 นะครับผม
โอ้ บ้านไหน
จำไม่ถึงกันหมดเลยครับ
ครับ
เข้าสวิตช์ S3 ครับผม
ลองดูเรื่องอะไร
แล้วก็ เข้าสวิตช์ S4 ครับผม
นี่ลองเรียกอะไร อ๋ออันนี้มันต่อสิ นี่ลอง เสียงเดียว คนละนะกดรอดู
แล้วก็เข้าสวิตช์ S5 ครับผม
อันนี้ของพีน่าจะเริ่มตอนก็ตรงไหนวะ
อันนี้กี่พันวะ
อืม แล้ว ต่อไปเลยกัน
ก็ตรงนี้แหละ
อืมมาลองฟัง
แล้วก็เข้าสวิตช์ S6 ครับผม
เนี่ย
อ๋อขอทีมันเป็นยังไงครับ
อันนี้อ่ะตอนนี้แหละ
ให้ตัดเสียงลบ
เอาละ
นะไทยนะ ตัดเสียงวิดี
สวิตช์ S1 ครับ เข้า X0
ถูกแล้ว
นี่อะไรครับ เฮด
ลองสามปีไหมครับ
แฮ
เฮ้ยมันต้องข้างไหมมันต้องข้างไหม
อันนี้แฮไปแล้วหัว
ก็
อันนี้แฮ
มันต้องข้างปึ๊บแล้วก็มันจะไป3 เมตรแบบเด้งขึ้นมา
เบียร์ อันนี้เหรอ กิ้วกิ้วบอภาษาอังกฤษ
ออก สวิตช์ S2 เข้าสวิตช์ X1 ครับผม
มันแปลว่าอย่างไร
จะต่อเลย
กิ้วภาษาอังกฤษ
แล้วค่อยมาลองแล้วมาลองมาตึงกัน
กดคีย์ไปเลย
ไม่หมายถึงว่าถ่ายไปก่อนเลย
แล้ว ก็ทายไปก่อนเลยแล้วก็มาแก้อีกที มันได้ยังไง
เดี๋ยวมันแนมจะไปไหนครับ
อืม
เดี๋ยวมันแนมจะไปไหนครับคนเดียว
อืม
นะฮะเอาคลิปมาเราไป
อืม
อย่างนั้นหมดแล้ว
X2 ครับ
ได้ยังครับ
สวิตช์ 3 เข้า X2 ครับผม ออก
โอไก่ต้องเข้าเลย
สวิตช์ X4 เข้า X3 ครับผม
เข้าข้อมูล
วันนี้เขากินไก่ย่างส้มตำบ่ ไปอ่ะ
ที่ไหน
น่ากินเลย ขาละลอยอะไรเงี้ย มันหมายถึงว่าแบบ จาน40 50อะถ้าว่าของเนี่ยรับเนี่ยหรอ จาน40 บาทขนมจีน10 บาท
ออกสวิตช์
เดียวคิดว่า
S5 ครับ
หรือว่า
เข้า
เขากินอย่างเดียวนะไก่กับข้าววิไลเขาแต่เลย
ตรงนี้จานได้เลยนะ
แบบ ก๋วยเตี๋ยวทุกวันมันก็บ่ไหวว่าบา
แล้วก็
คิดว่าไงว่าเออ
ออกสวิตช์ S6 ครับผม
มีส้มตำ
เข้า
ว่าเอาไว้นะ
X5
วันนี้มึงจ่ายเขาเลย
ไม่เอา
นี่เหรอ
ไปกินได้
นะครับ
ก็ต้องเตรียม
แล้วก็เอา
เป็นก๋วยเตี๋ยว
โอเคโอเค
ไปจาก ส่วนตัวนี้นะครับ
อันนี้
เข้า common
อะไรแฮหรือว่าเงี้ย
ครับผม เข้า common ไปแล้ว
ไอ้ของลงตรงไงนี่เอาลง
นะครับเข้า common ไปแล้วนะครับ ก็เอาไฟออกนะครับ
สอบแล้วนี่
เข้า Y 23 แล้วก็ Y 24ครับผม
แบบฝึกหัดเขายังครบหมดเลยเหรอ
ครับ
วันนี้ไปสอบอย่างโมรอตัว จานว่าเออที่หน้าแล้วกันไอ้เหี้ย
ครับแล้วก็ออก Y 24ออก Y 23นะครับผม เข้าไปหาคอย นะครับ Y 23ครับ
เฟซมันเฟซมัน
Y คอย ตัวที่หนึ่งครับผม
ใช่
ก็เอา Y 24หาคอยตัวที่สองครับผม แล้วก็ครบวงจร
แล้วตอนนี้ตอนไม่ได้มา
เอออันนี้ได้ไหนเอาเดี๋ยวก่อน
ครบวงจรครับผม
ที่เราค่อยรับเลย
ที่
เอานี้ก่อน
ศูนย์
ดึงตัวนี้มานี่เลยเหรอ
วงจรที่ศูนย์ครับ
ดึงตัวนี้มานี่
แล้วมันจะยาว
วงจรที่ศูนย์ เรียบร้อยครับ
เรามาลองกันเลยนะครับ
ครับเราลากลาย
มันจะชี้ให้กู
ไฟหนึ่งเฟสครับ เข้ามาเฟลนะครับ แล้วเราก็ออก
คุยอ่ะ
มาที่รีเลย์ตัวที่หนึ่งครับผม แล้วก็ออกรีเลย์ตัวที่หนึ่งครับ มาหา รีเลย์ตัวที่สามนะครับ เพราะว่าเราใช้คอยตัวที่สามนะครับ
คือหนึ่งเฟสตัวที่
เราก็ลากเข้าหา magnetic นะครับ แล้วก็ออกรีเลย์ตัวที่หนึ่งครับผม ไปหา magnetic เราเลือกเลยครับ เอาอันไหนครับ เราจะเอาอันนี้นะครับ
เออมา
แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ออกรีเลย์ตัวที่3นะครับ เข้า connector ที่เราต้องการครับผมเอาตัวนี้นะครับ นะครับ2ตัวนะครับ ต่อไปนะครับ jump neutral ออกมานะครับผม แล้วเลือกเลยนะครับ ผมแนะนำให้เอาไว้ไกลๆ
จากเพื่อน
ไฟนะครับผม หลังจากนั้นก็ลาก
ยา5 กรัม
ออกจาก neutral นะครับ เข้าวงจรนะครับ
เออมันจืดบอกโก้ โก้อ้วนอ้วนแล้วผมยาว
neutral connector ตัวที่1ครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับ jump neutral นะครับ
เนี่ยนุ่งมดอ่ะนะ
เข้าหรือตรง connector อีกตัวหนึ่งครับ
ห้ากระโดดจะทำ
นี่ครับเข้าวงจรนะครับ ต่อไปนะครับแล้วก็
ต่อนี่ก่อนเนี่ย
เอาไฟออกมาครับ
X W X X 0เนี่ย
นี่ครับ
นี่ไปก่อน
เข้า connector
ลองต่อ
ตัวที่1ครับผม เข้าที่ R11
บ้านมัน
แล้วก็ jump neutral นะครับผม
แต่มันจะมาผ่านฟิวนะ
jump neutral เราแนะนำครับเอาจาก
โอ้โหซุปแต่
ฟิวส์นะครับผม นะครับออกจากนะครับ neutral ตัวนี้นะครับ เข้าหาตัวนี้นะครับ
ซุปนะ
หลังจากนั้นก็จัมเหมือนเดิมครับ แล้วก็ออกไฟนะครับผม
ฮะ
นะครับ ออกที่
X W
R11 นะครับผม
ถามว่าซ้อยไปแต่
เข้าไปที่ Overload
แล้วก็ที
ตรงนี้นะครับ
ลากเส้นออกมาเส้น แล้วทีไป R W เลย
แล้วก็ออก neutral นะครับผม
X W
ท่านมีสามคน
Y
ตองตัว
นี่ครับ มานี่ครับ
ผู้เข้าสนาม
แล้วครับครับ ออกไฟนะครับ ไปที่มอเตอร์นะครับผม ครับ แล้วก็เอามาต่อเนี่ยครับผม ต่อมอเตอร์ ปกติแล้วครับ มอเตอร์1เฟสนะครับ แล้วก็ออก neutral ครับผม
ไปแต่กันเนี่ยไปกิน
ครับ ออก neutral
ถามมาซอยไปเอา
แล้วมาตรงนี้ครับ
ซอ
Y 2 3
กินไปก่อนหรือยัง
แล้วหลังจากนั้นแล้วก็เอา Z1 นะครับ เข้า C
มีเส้นแล้วมาเนาะ
พีเดฟมา
อันนี้วงจรแหละ
ครับผม
แล้วก็ต่อ
เล่นยู
แล้วก็
ในการ
U2 ครับผมเข้า Z2
หรือเปล่าโอ้โหจะเล่นยูรี่ได้
แล้วก็ U1 นะครับผม เข้า C นะครับ
สองรอบ
เรียบร้อยครับ
วงจรนี่
ต่อไปนะครับ เรามาทำ3เฟสต่อนะครับ
แล้วก็ทีตามไปเลย
เราจำ
D 8 D E อะไร
มาเหมือนเดิมครับ ไฟตัวที่1จะมา
E E
เข้าหาฟิวตัวที่2ครับผม
แล้วก็3000
ลาย2ครับผม เข้าฟิวตัวที่
คีต่อคีต่อไปเลย
สาม ครับผม
เปลี่ยนเปลี่ยน
ก็ ลาย3นะครับผม
เอาละ
เข้าไปหาฟิวตัวที่4นะครับผม
ตอนแรกมันอยู่ไหนบัตรมันเดือน
นี่ครับ หลังจากนั้นครับ มาทำ connector 3เฟสกันเลยครับผมนะครับ แล้วก็ลากไฟออกมาครับ ลากไฟออกมานะครับ นี่ครับ เข้าหา contactor ตัวที่2ครับผมนะครับ ก็ลากไฟมา
โอ้หันออกขึ้น
เข้า connector
ยังยากว่ะ
นะครับนี่ครับ
มีอะไรได้มายัง
นะครับ
ประมาณนี้
ขอลวดล็อตหน่อยนะครับผม ครับ ก็
ถ้าชี้เท่ามือได้กับมีอยู่แล้ว
เข้าไปนะครับ
ไม่มีชี้อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปหาก่อนซีรันรันนี่สัตว์เอ้ย
นี่ครับ ลงรังหน่อยนะครับ แต่ออกชัวร์
เออเออ
แล้วก็ออก
อืม
แท็กเตอร์นะครับผม เข้า overload แล้วก็ เหมือนกันครับ แท็กเตอร์ตัวนี้ เข้า overload ออก contactor ตัวนี้ครับ เข้าไปที่
ไม่อยากไม่อยาก
overload ครับ ต่อไปเป็นการต่อเข้ามอเตอร์นะครับผม ออกหนึ่งนะครับ เข้า U ครับ แล้วก็ ออกตัวที่ สองครับผม
ทีนี้กว่าจานเห็น
ออกตัวที่สองนะครับ
เข้าห้องมาแล้วเดินป้าเห็นพอดี
ที่สองครับ เข้า V ก็
ป้า
ออกห้านะครับผม
ทีเด็ด
ออกหกออกหกครับ เข้า W หนึ่ง ก็จำ ตัวท้ายครับผม W สอง เข้า U สอง แล้วก็ V สองนะครับ V สองครับเข้า U สอง ครับผม เรียบร้อยครับ ต่อไปเรามา ทดลองวงจรกันเลยนะครับผม เรียบร้อยครับ การต่อมอเตอร์3เฟส พร้อมกับวงจร PLC เรามาทดลองกันเลยครับผมแบบเรียงลำดับนะครับผม กดสวิตช์ S1 ครับ รอ3วิมอเตอร์3เฟสจะทำงาน กดสวิตช์ S2 มอเตอร์1เฟสจะหยุดแล้วกดสวิตช์ S4 มอเตอร์3เฟสก็หยุดครับ ต่อไปครับ มาหยุดพร้อม2ตัวครับ รอ2วิเหมือนกันครับ แล้วกดสวิตช์ ตัวที่5หยุดครับ หยุดทั้ง2ตัวครับ เรียบร้อยครับครับ
เอาเร็วกด